สวัสดีครับ นี่คือกาฝากนะครับ กาฝากของ เอ่อ นี่จะเป็นกาฝากของ ของต้นมะขามนะครับ อันนี้ก็ เพื่อนเขาไป ตอนปีใหม่นะครับก็ไปทำความสะอาดบ้าน แล้วก็มี มีต้นกาฝากนะครับ ก็ ของต้นมะขามนะก็ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ก็สวยงามนะครับนี่ นี่ครับกาฝากไม้มงคลนะครับ ก็ หนึ่งในไม้มงคลเก้าชนิดนะครับ ที่ว่าเป็นกาฝากแล้วก็ต้องการหากันนะครับ ก็ ของกิ่งมะขามก็จะเป็นในเรื่องของการค้าขายนะครับนี่ นี่ครับ นี่ตอนนี้ก็เอามาสะสมไว้ นะครับ เก็บไว้ที่ร้านนะครับ ที่ร้าน นะครับก็ เป็นไม้มงคลนะครับ ก็ สำหรับคนที่มีความ ความชอบนะครับ ชอบแล้วก็ ชอบในเรื่องของธรรมชาติของกาฝากนะครับ อาจจะ ใช่เรื่องของคำว่างมงายนะครับ งมงายในเรื่องของว่ามันดีจริงหรือเปล่านะครับ แต่ว่า นี่นะครับเราได้เราได้มาจริงๆนะครับ ได้มาจริงๆจากเพื่อนนะครับ ก็ เอาไว้ที่บ้านที่ร้านนะครับสำหรับท่านที่ต้องการ ศึกษาว่าเอ๊ะทำไมกาฝากมันเกิดขึ้นได้จากต้นไม้แล้วก็ ลอง ศึกษาดูนะครับว่ากาฝากมันมาอย่างไงนะครับ ก็ถือว่ากิ่งนี้เป็นกิ่งที่สวยงามมากนะครับสำหรับใครที่ ต้องการที่จะติดไว้ที่ร้านนะครับ ว่าเอ้ยช่วยในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องลูกค้านะครับ ในเรื่องของการ ค้าการขายนะครับ อันนี้ก็ลองดูนะครับนี่สวยงามนะครับ ก็ นี่เป็นกาฝากของมะขามนะครับ ดูต่อไปนะครับ นี่ก็กิ่งที่ กิ่งที่หนึ่งนะครับ กิ่งที่สอง นี่เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ เก็บไว้ตรงนี้ก่อน ลกนิดหนึ่งนะครับ กิ่งที่สองก็จะเป็นกิ่งนี้นะครับ กิ่งนี้ กิ่งนี้ เข้าใจว่าน่าจะเป็นขนุนนะครับ กาฝากขนุนนี่ พอดีเขาไม่ได้เขียนชื่อไว้ว่ากาฝากตัวไหนบ้าง แต่ว่าดูตาม ลักษณะกิ่งไม้นี่น่าจะเป็นไม้ขนุนนะครับ ขนุนก็ ในเรื่องของการค้าการขายเหมือนกันนะครับ เราเป็นร้านค้าร้านขายนะครับ เราก็เอามาเก็บสะสมไว้นะครับนี่ ไม่เสียหายนะครับ เก็บไว้ไม่เสียหายนะครับ เพราะว่าเรา ไม่ได้ซื้อนะครับ ไม่ได้ซื้อนี่ กิ่งขนุน ก็มีนิดนึงนะครับ กาฝากอันนี้กาฝากดูแล้วน่าจะตายพาย คือน่าจะตายแล้ว แต่ว่าขนุนยังไม่ตายเนี่ย ขนุนยัง ยังชุ่มๆอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ยังชุ่มๆอยู่เลยนะครับ อันนี้เป็นกาฝากขนุนนะครับ อ่า เก็บไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ชิ้นต่อไป ชิ้นต่อไปอ๋อนี่อันนี้มานานแล้วอันนี้มาวันก่อนนะครับอันนี้มาวันก่อนกำลังจะแต่งแต่งดูว่ามันจะเป็นเต่าหรือเปล่านะครับนี่ จะแต่งให้มันเป็นเต่า จะแต่งให้เป็นเต่าหรือนกคุ้มดีนะครับไม่รู้ยังยังยังตัดสินใจไม่ได้นี่ครับก็เป็นประมาณนี้ นี่จะเป็นกาฝากของต้นคูณนะครับกาฝากของต้นคูณก็ได้มาวันก่อนนะครับก็ จะลักษณะก็ประมาณนี้นะครับกาฝากต้นคูณนะครับอันนี้ก็เป็นกาฝากต้นคูณ สวยงามอยู่เราก็แต่งคันห้านะครับรับไปแล้วนะครับสำหรับต้นคูณนะครับ สำหรับต้นคูณก็รับไปแล้วกาฝากต่อไปก็จะเป็นกาฝาก กาฝากอะไรเนี่ย นะครับเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนนะครับ เออตัวนี้น่าจะเป็น กิ่งของกาฝากหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าพ่อ พ่อเราบอกว่ามัน มีกาฝากของไม้ยอเอามาด้วยแต่ดูก่อนว่าชิ้นไหนเป็นไม้ยอ นะครับหรือว่าไม่ได้ ไม่ได้ใส่รถมาด้วยหรือเปล่าไม่รู้ นะครับไม้ยอเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไม้ยอเป็นสียังไงนะครับก็คิดไม่ออก นะครับก็คงจะเป็นอยู่ในอยู่ในถุงนี่เลยถ้าเอามา อันนี้หรือเปล่านะครับนี่นี่หรือเปล่าไม้ยอน่าจะเป็นตัวนี้ นะครับนี่ก็จะมีกระฝากเล็กๆอยู่ นะครับไม่โตมากนะครับอันนี้น่าจะดึงแล้วหลุด นี่น่าจะเป็นไม้ยอนะครับนี่เป็นกาฝากไม้ยอหรือเปล่า นะครับไม่ชัดเจนนะครับ หรือว่าเป็นชิ้นนี้หรือเปล่านะครับชิ้นนี้ นี่ อันนี้น่าจะเป็นกาฝากแน่นอนเนี่ยลักษณะใบนะครับ นี่ชิ้นนี้ ชิ้นนี้นะครับชิ้นนี้นะครับเป็นไม้ยอนะครับ นี่นะครับ นี่ อันนี้น่าจะเป็นตุ่ม ตุ่ม นี่ตุ่มนี่สวยดีนะครับเดี๋ยวเราจะตัด ตัดแล้วก็เลี่ยมเลี่ยมแขวนทำเป็นเหมือนพระเลยครับนี่ แปลกๆดีนะครับนี่เดี๋ยวจะตัด น่าจะเป็นไม้ กาฝากแหละไม้ยอนะครับตัวนี้นี่นะครับ นี่นะครับนี่ นี่หรือเปล่านี่เป็นกาฝากแน่นอนเนี่ย เนี่ย นะครับนี่จะเป็นหน้า น่าจะเป็นกาฝากไม้ขนุนนะครับนี่ นี่ไม้ขนุน ก็สวยงามนะครับเป็นไม้มงคลนะครับนี่สวยงามนะครับไม้มงคล ไม้มงคลสวยงามโอเคนะครับแค่นี้นะครับสวัสดีครับ